สวัสดีครับ วันนี้เรามาล้างโซ่แบบ DIY ด้วยอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ง่ายๆ กับของเหลือใช้กันนะครับสำหรับผมจะใช้แปรงสีฟันเก่านะครับ โดยนำด้านขนแปรงมาประกอบรัดกันด้วยยางรัดแกงนะครับ แล้วก็มี Sonax น้ำยาล้างจาน สเปรย์เคลือบโซ่นะครับผม ชู่เปียกสำหรับเช็ดนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้หาซื้อได้ตามร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไป หรือว่าแอป Shopee Lazada ก็ได้ครับ ราคาไม่แพงมาก อันดับแรกนะครับ ผมเขย่ากระป๋อง Sonax นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในส่วนของตัวโซ่นะครับ โดยผมจะฉีดบริเวณฟันสเตอร์นะครับ ป้องกันการฟุ้งไปโดนส่วนอื่นๆของตัวรถนะครับ ใช้มืออีกข้างหนึ่งหมุนล้อไปด้วยนะครับ เวลาทำไม่ควรติดเครื่องนะครับ แล้วใส่เกียร์เพื่อให้ล้อหมุนนะครับ อันนี้อันตรายมาก อย่าหาทำครับผม แล้วจากนั้นนะครับเราจะใช้แปรงสีฟันนะครับ ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับผม เอามาขัดโซ่นะครับทั้งเส้นเลยนะครับผมขัดไปเรื่อยๆในรอบแรกนะครับ เพื่อเอาคราบเศษเขม่าเศษฝุ่นออกก่อนนะครับผม เมื่อสะอาดแล้วทั้งเส้นนะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็นจุ่มน้ำยาล้างจานเพื่อขัดอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อล้างคราบเขม่าออกให้มากที่สุดจนสะอาดนะครับผม เมื่อขัดเสร็จแล้วผมจะใช้ทิชชู่เปียกนะครับ เช็ดออกอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สะอาดมากขึ้นสำหรับเพื่อนๆนะครับ ใช้น้ำฉีดล้างออก แล้วเช็ดด้วยผ้าแห้งก็ได้ครับ
หลังจากนั้นนะครับปล่อยให้โซ่แห้งสักพักหนึ่งครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้ดูว่าโซ่นั้นแห้งสนิทพร้อมที่จะทำการเคลือบด้วยสเปรย์จาระบีของเรานะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ใช้สเปรย์จาระบีแบบ นี้นะครับ แล้วก็ทำการฉีดพ่นเข้าไปได้เลยครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะฉีดเข้าไปบริเวณสเตอร์นะครับ ให้สเปรย์จาระบีนี้ชุ่มไปกับตัวโซ่นะครับ ไม่เลอะเทอะไปที่อื่นนะครับผม ก็ในส่วนนี้พยายามฉีดให้ทั่วๆนะครับ ผมฉีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งเส้นก็ถือว่าเป็นอันจบในการล้างขัดโซ่นะครับ แบบง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะมากครับ
สำหรับคำแนะนำพยายามฉีดโซ่บ่อยๆนะครับ หลังจากลุยฝนหรือลุยน้ำมา จะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของโซ่สเตอร์ได้ดีขึ้น ป้องกันอาการข้อตายของโซ่จากพวกสนิมด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ